อ่ะสวัสดีครับผม นายเท่ DIY ครับมาอัปเดต ครับ อัปเดตต้นกระท่อมครับผม โอ้ ข้างทางครับต้นนี้ โอ้สวยพี่น้อง แตกยอดครับ แตกยอด สูงครับสูงแล้ว หญ้ารกเลยหน้าฝน เดี๋ยวทำความสะอาดกันหน่อย ท่อมเสียบยอดครับ เสียบใส่ต้นกระทุ่ม กกทมครับแบบนี้ จังหวัดอุบลเอิ้นกกทม อ่ะมาดูแผลครับ แผลอยู่ดีหรือยังโอ้เสือกฟางยังอยู่ครับ แผลดีแล้วเป็นต้นเดียวกันแล้ว ตีเป็นต้นเดียวกันแล้วครับ โอ้ อันนี้มดขึ้นครับมดขึ้นมดแดงดินขึ้น ฝนตกใส่ก็เริ่มดีแล้ว ปลูกใส่ข้างทางกันเลยครับเนี่ย <laughs> ใครอยากกินก็มาจอดเก็บเอาครับ ปลูกเลนครับปลูกเลน ของถูกกฎหมายแล้วครับนี่ โอ้ปวก ติดรั้วครับนี่ คือมั่งหัวออก ใบขึ้นมาใหม่กำลังสวยครับ ปวกก้อนๆมันหมดขึ้น เพีย หมดแดงดิน กำลังงาม โอ้หลายยอดเลย เดี๋ยวต้องเอาไปขยายพันธุ์ นี่ครับมดแดงดิน เฮ็ดให้ใบหยิก โอ้สามยอด ใบยางใหญ่ครับ ดีครับพันธุ์นี้สู้แดดดี เขียวกินสู้แดด นี่ครับ เป็นต้นเสียบยอดนะครับ ข้อดีมันก็คือใบมันแก่เร็ว กินได้เร็ว มันจะต่างกับพวกกล้าเมล็ดนะครับ กล้าเมล็ดมันจะแก่ช้า กินไม่อร่อยครับ อ่ะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามก็สวัสดีครับผม